สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะคะที่ฝนตก ทำอย่างไรเนาะจะไปส่งหลานได้ วันนี้เช้าวันที่31เนาะ ฝนตกอยู่ที่เดิม จะไปส่งหลานวันที่1วันที่2เป็นแบบนี้ ถ้าอากาศไม่แจ้งเสียวฝนตกกลางทาง ไม่เสี่ยงแล้วล่ะค่ะไม่เสี่ยงเนาะ นี่แหละคนเราว่า หยุดอะไรก็หยุดได้หยุดดินฟ้าอากาศนี่หยุดไม่ได้ <coughs> เป็นจริงอย่างท่านว่า ทักทายสบายดีกันนะคะทุกคนทุกท่านนะคะที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้แม่ดุษณีสปาชาแนลในรอบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ จะประมาณนี้แหละค่ะ น้ำท่วมดีกว่าฝนแล้งพนาวาแต่ปีนี้น้ำไม่ท่วมยโสธร ถ้าเป็นแบบนี้อย่าบอกนะว่า น้ำท่วมดีกว่าฝนแล้งมันเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคำห่วงใยเนาะ ขอบคุณทุกการทักทายเนาะ กะว่าจะไปส่งหลานซะด้วยตอนเช้าก็มาติดฝนซะแล้วถ้าเป็นแบบนี้นู่นแหละสงสัยวันที่2ที่3นู่นแหละ ตกต่อเนื่องเลยจากเมื่อวานนี้ค่ะ ตกอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ที่เก่าที่เดิม ที่ยโสธรบ้านเฮาเหมือนเคยค่ะ สงสารคนที่เกี่ยวข้าวไม่มีที่ตาก และถ้าเป็นอากาศแบบนี้ เอาข้าวเปลือกเข้าโรงสีอย่างเดียว นี่แหละเขาว่าฝนตกหน้านี้น่ะฝนตกปลาลงต้อนลงดีพี่น้องเอ้ย พบกับแม่ดุษณีไม่มีอะไรไม่มีสาระอะไรนอกจากธรรมชาติสร้างมานะคะ ดินฟ้าอากาศตามธรรมชาติ อู้ตกแรงมากกว่าเมื่อวานนี้อีกค่ะเพื่อนๆ ตกแฮงกว่าเมื่อวานนี้อีกพี่น้องเอ้ย ที่บ้านน้ำท่วมแห้งแล้ว มาตกแบบนี้ยังไงมันก็ต้องท่วมอีก ยังไงก็ต้องตกมาอีก ท่วมมาอีก ไหลตกมาอีก แน่นอนเลยพายุเข้าหรือเปล่าไม่ทราบได้เนาะ ไม่ตกมา2 อาทิตย์นึกว่าจะหมดหายไปแล้ว น้ำท่วมที่บ้านนอกนะแห้งไปแล้ว แต่ถ้าตกแบบนี้อีกยังไงก็ต้องไหลมาท่วมอีกค่ะเพื่อนๆ โอ้ยบ่อยากพาก มานั่งเว้าอยู่นี่แหละกับสายฝนอยู่นี่แหละ วันนี้ตกตั้งแต่ตี 4ค่ะเพื่อนๆ เริ่มตกตั้งแต่ตี 4คนกำลังตื่นพอดีกำลังตื่นมาชงกาแฟ ดื่มตามภาษาสว เจอแบบนี้ไปไม่เป็นเลย ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ thank you นะคะ my friend นะคะ